สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มือนี้ขิมาตามแนวทางของอาจารย์ เอ้า อาจารย์หยังเกาะเพิ่นซื้อหยังเกาะ โอ้เพิ่นซื้อกระมนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาขายของตลาดคลองถมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาขายของตลาดคลองถมมันขายหมากไม้พี่น้องขายหมากไม้ งวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้า เจ็ด ห้าเจ็ดเข้าสามตัวตรงเด้อพี่น้องเด้อเข้าสามตัวตรง
งวดที่แรกเลขคนเขาเจ็ดห้าเจ็ดปฏิ
ครับอันงวดที่แล้วเรียกเพิ่นเข้าเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้ยก็ออกเต็มประตูตัววัง
ครับแม่นอยู่ครับ
งวดนี้เดี๋ยวอีพอ
เดี๋ยวกำลังมาหาเพิ่นนี่ครับเพิ่งมางวดแรก เพิ่งมาตามพ่องวดแรกได้ยินว่าเลขพ่อเพิ่นเข้าสามตัวตรงอ้าว มาเพิ่งมาฮอดก็ได้กินเหรอ หวานบ่
กินเลยนั่งกินเลย
อืม
นั่งกินเลย กูบ่ได้ไปใส่กินเลย
เอามันสิเห็นปูว่าหลังกันนางนักเหรอ
เอาอาจารย์หวัดดีครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ
อืม
ผมกมลไส้ครับ
โอ้
กมลไส้ลำสิง
พ่อสวัสดี
อาจารย
ครับ
ค่ะ
์ว่างได้ก็ครับ
กมลไส้ครับก็
อาจารย์ อาจารย์กมลไส้ล่ำซิ่ง
ครับผม
เอาสายาเป็นอันเป็นหมอลำพ่อ
อ๋อ
หมอลำครับเป็น
บ่พ่อ
อ๋อเป็นหมอลำพร้อม
หมอลำ ต้องการหมอลำหมอลำมาหาผมเด้อหมอลำมูลำคู
โอ
เอ
ลำก่อ้นมีเบิดของนี่
้ยว่าเป็น
เอาพ่อบอกพี่น้องไว้นะต้องการหมอลำติดต่อทางใดนี่
สั้นเรากับทีมงานเพิ่น
ฮะ
ครับท่านเรากับทีมงานผมนี่ละ
เอาสั้นเราแบบไหนเนาะ
เอาที่ไปเมื่อคืนนี่บ่
หมอลำหมอลำครับครับ
โอ้หมอลำ
อยู่บ้านทาน
เออ นั่นละ
เอามา ไป
สั้นสั้นเราอ่อน
เอาไปล่ำบรรทาเมื่อคืนนี่ก็แม่นบ่
ครับสลับบันทึกศิลป์ครับ
อืม
ต้องการครับมาหาผมได้บ่เป็นหยัง
โอ้ติดต่อ
หมอลำมูลำคูลำก่อนติดต่อได้เบิด
ติดต่อได้แม่นบ่ค่ะ
โอ้ติดต่อได้เดี๋ยวพ่อลงเบอร์โทรไว้ท้ายนี่เด้อ
ครับของง่ายๆ ครับหรือว่าต้องการอยากได้หมอลำก่อนหมอลำซิ่ง
ย้อนยุค
ครับย้อนยุคหรือว่าต้องการอยากได้ลำวงนะครับย้อนยุคก็มี
ได้มัด
ได้เบิดครับนิวมิวสิก
ครบ ครบวงจร
ครับ
อยู่น้ำอาจารย์อาจารย์
โตมิวสิกนะครับเด้อ
กะมน
อาจารย์กมล
อาจารย์กมลครับกมลชัย
กะมนใส่
ครับ
กมลชัยลำซิ่งครับผม
อืม เอาว่าพื้นแนวทางกับเขาสามตัวตรง
ครับคำสุดของงวดที่แล้วนี่
ว่า
เจ็ด
พ่อ
ครับ
อันแม่ครัวได้ยินข่าวว่า อาจารย์เฮ็ดแตกสามตัวตรงพ่อไปไสแม่ครัวสินำหาหม่องนั้นเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับครับผม
ห่วย บัดบัดค่าเพิ่นไปล่ำทั้งไก่นี่
ไปไป
อันใส่พ่อหลักฐานของเก่าพ่อ
นี่ครับนี่
หลักฐานของเก่าเอาเอาพี่น้องเบิ่ง
เอาว่างว่างว่างโต๊ะนี่ว่างว่างโต๊ะนี่พ่อ
นี่ตัวเก้าครับ
บ่บ่เอาน้ำเพิ่นไปก็ได้
นี่ครับประธานตัวเก้า
เอามันเห็นหงอยู่บ่
บ่เห็นแล้ว
นี่นี่
นั่นแหละมันบ่เห็นนี่
โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับนี่
เอามาว่างโต๊ะมาว่าง
เดี๋ยวเพิ่นโซ่ให้เบิ่ง
เดี๋ยวสิให้เอาเฮ็ดตัวไม้ตัวใหญ่ๆให้เบิ่งนะครับเด้อ
โต๊ะพ่อ
ตัวที่แล้ว
เอาหลักฐานเก่าแล้วพ่อเดี๋ยวสิขยาย
บ่หลักฐานเก่าแม่อยากเบิ่ง
เออ จากเบิ่งนี่ครับนี่ตัวเก้านี่
นั่นเด้
ผมเฮ็ด
แล้วมีจักกูโอ้ย
มีแค่นี้ครับ
เวยมาทางผีเนี่ยพ่อจังสีเห็น
บัวลายคู
โอ้ยบ่เห็น
หง
นี่ครับ
เอาว่าทางนี้พ่อเมียน
อืมอืมอืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นี่รัก
อันนี้มาเบิ่งหลักฐานเก่า
นี่รัก
เมียน
มันมัน
ทานเก้า
ค่ะเมียน
มีสองคู่หนึ่งกันบ่ครับนี่
ตัวนี้ นี่ครับครับมีแค่นี้ครับ
มีสองคู่
เอฟ ซีทางช่อง
มีเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็มีแปด
หลักฐานเก่าเด้อ
แปดหกแปดบ่ครับมัน
ครับ
หลักฐานของเก่า
แปดหกแปดครับ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปดครับเนี่ย ตัวนี้ราคาเก่า
อ๋ออันนี้คือของเก่า
ตัวไม้เสียขึ้นมาให้
อ๋อบาดนี้มาเบิ่งตัวใหม่บาดนี้
ตัวไม้นะครับเด้อ ตัวไม้
เอาพ่อพ่อเอามาเฮ็ดใส่โต๊ะพี่พ่อ จังสิเห็นน้ำกัน
เอาเอา
ค่ะเอาขอโทษด้วยค่ะ เอฟ ซี ทางช่องกันกำลังจับขากล่องยังบ่ทันได้ที่อยู่ค่ะ
ครับ แต่ว่างวดนี้ผมมาเลขมันสีมาแต่ว่าสีมามาแห้งเด้อ
โอ้สีไม้แห้ง
ครับสีมาแห้งครับสี
เอาอีกแล้ว เอาพ่อเพชรคือบอกมาใส่
บ่เอานี่จังเห็น
จังเห็นมันบ่อันนี้อีหลีล่ะบ่เห็น
อันนี้จับคู่เลยบ่พ่อนี่
ครับจับคู่ครับจับ
เอาวิ่งเนี่ยพ่อวิ่งบนตัวใดนี่
นี่ละตัวบนตัวให้วิ่งให้นี่เจ็ดให้ ตัวบนครับ แต่ว่าเลขงวดนี้ผมว่ามันสิมาแบบนี้นะครับนี่ มันสิมาจังสีมันสิหาบคือเก่าเลยครับ
โอ้มันสิมาหาบคือเก่า
ครับหาบคือเก่าครับนี่ มาตัวนี้ครับ
เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าบ่ครับ
สูตรอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ
ครับ ครับ นี่แหละครับตัวนี้ถ้าเป็นเลขล่างมันจะเป็นตัวนี้นะครับเด้อผมเขียนไปแล้ว คือตัวนี้เลขล่างเลขจับสีใส่ นี่คือล่างล่างครับนี่ผมวงไว้แล้วให้แล้วนะ
โอ้เลขล่าง
ครับ
อันนี้สูตรเลขล่างบ่พ่อ
ครับเลขล่างงวดนี้
โอ้โอ้อันนี้ล่างอันนั้นบน
ครับงวดนี้ครับนี่
อัน
พ่อเดี๋ยวให้ลูกถามก่อน
ครับ
บ่ว่าสิเป็นสูตรล่างสูตรบนพ่อเป็นคำนวณมาจากปีละพ่อ
ห้วยมาหลายเลยครับมาช่วงหนึ่งผมปล่อยแถว บ้านไทย
ค่ะ
แถวช่องดาวแต่ผมเลยเศร้า ผมเศร้าปล่อยยังไงกี่ตัวผม
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าผมให้เลขไปแล้วซื้อผู้ลงทุนเราซื้อเด้อได้เป็นแสนสองแสน ผมว่าบ่ได้ซื้อตัวผมผมเลยปล่อยไปไปทุกมื้อเนี่ยถามผมอาจารย์ได้ตัวใด
อันไหน
บอกก่อน
ตัวใดมา
เฮาว่าเอาลอตเตอรี่
อืม
จะเว้าร้อยสองร้อยเฮาก็บ่ต้องเว้า
ครับ
อ่ะโอเคต่อ
ครับแต่ว่างวดนี้ผมว่านั่นมันมามักสีมาแห้งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องซื้อยังให้ติดซี
อันล่างอันล่างบ่พ่อสีมาแห้ง
ครับ ครับล่างครับ
โอ้ล่างวิ่งสี่
ให้เฮาซื้อลอตเตอรี่ครับนี่
ล่างวิ่งสี่
ครับวิ่งซีครับ
อันนี้
มีแค่นี้ครับเนี่ยมีแค่เห็นนี่ละ
สี่คู่
ครับมีแค่สี่คูเท่านี้
อืมก็อันเดียวค่อยหลอกไหม
ครับบนเดียวบนคือตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเขาจะค่อยเขียนมาให้ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ
ครับ
ครับ
อันบนก็คือยังตัวให้เขียนให้นี่แหละ
ตัวไฮมีแค่นี้ครับบนนี่
สามคู่
นี่ครับมีสามคูตัวนี้บ่ต้องใส่แล้วตัดทิ้งไปเลยครับนี่มันติเหลือแค่เลขสองคูนี่
ครับ โอ้ โอ้เรียกสองคู่ให้สองคู่
ครับนี่ละตัวบน
สองคู่เน้นๆได้บอก
อืม
เน้นๆเลยครับ มีแค่นี้
ค่ะ พ่อ
อันอันเพราะว่าตัวบนเนี่ยมันเป็นอหย่างก่ออัน เจ็ดห้าเจ็ด
ตัว เจ็ดห้าเจ็ดตัวรักมัน
เจ็ดห้าเจ็ดโอ้ตัวหลักมันโอ้ตัวหลักมันคือบ่เอา
ตัวตัวที่พ่อสิให้คือแปดหกแปด
บ่เอา แปดหกแปด
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับเก้า
เก้าเจ็ด
อันนี้สูตรบนไหมพ่อพ่อ
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
บนคันคันคันวิ่งเดี๋ยวพ่อวิ่งตัวไหน
ผมว่า วิ่งบ่วิ่งเจ็ดใส่กับสี่ก็ได้เด้อ วิ่งเจ็ดก็ได้
โอ้
มันจะเข้ามาอยู่
อันอันอันล่างนี่วิ่งสี่
ล่างวิ่งสี่
วิ่งสี่
บนวิ่ง
บนเจ็ด
วิ่งเจ็ดครับ ถ้าตัวนี้ก็ได้นี่ตัวใดตัวนี้ก็ได้นะครับมันได้
อ๋อ
โอ้บนยังวิ่งเจ็ด
ตัวนี้ได้นี่ ตัวนี้ได้ครับนี่เป็นตัวบนครับนี่เลขสองตัวบน
โอ้เลขสองตัวบนคือเจ็ดเก้า
เอาไปเขียนเขียนเดี๋ยว
ครับตัวสามคือตัวนี้ครับ
เออเดี๋ยวเขียนใหม่
เดี๋ยวได้ค่ะเอฟ ซี ทางช่องเดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เดี๋ยวจังสิเห็นน้ำกันเนาะค่ะ
เดี๋ยวเขียนใหม่
ครับครับยังไงให้เลยทั้งคุณครับ หลังดอกอืมเจ้าจะคุยจัง
อืม อิ
เอาอ
ไปเติม
หยังก็
ซะพ่อสัน
จังไปเติมที่หลัง
เอาออะเอาอ
พออ้างตัวเดียวบ่
เออเอาอังตัวเดียว
แม่นแล้วก็จุด
โอ้ย
ออ่างตัวเดียวแล้วก็จุดเขาต้องมีเออแล้วก็จุด
โอ้
อืม
อ่า
โอ้ยไม่จิ
อืม
คือบ่ซื้อแหน่
ซื้อแล้วพ่อเขียนอันที่ซื้อ
โอ้
อืม
เออพ่อเอาเออพ่อท่าน
นี่ครับ
ออกมล
ให้เขียน
เอาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บน
อันนี้บนนะครับเด้อนี่
วิ่ง
บนเลขเจ็ดโอ้ย
วิ่งบนครับ นี่แหละครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดเลขอาจิมาหาร
บาทนี้คือว่าเลขเลขล่างนี่ตัวนี้นะครับเด้อล่าง วิ่งซีครับ
เอาอันเอาบนพ่อคือเขียนในคู่เดียว
<coughs> คู่เดียวแค่นี้นี่ครับเลขสองตัวแค่นี้ละ
โอ้เลขสองตัวเลข
ครับมีแค่นี้ละ ว่าตัวหรือว่าเสี่ยวต้องเอาตัวตัวร่องมันบ่
ครับตัวร่องไหมอันพ่อคือเขียนใส่สมุดหน่อยอยู่มั้งหนึ่งอัน
โอ้เอาตัวร่องตัวร่องสินไงเนาะ ตัวร่องมันเด้อครับเด้อนี่เด้อ
แปด
ครับ
เจ็ด
ตัวร่องมันครับเนี่ย
แปดโอ้ตัวร่องแปดเจ็ดแปด
ครับตัวร่องมันผมคิดว่าเลขงวดนี้หามแน่นอน
ครับ
หาบก็หาบตัวนี้แล้วครับ
อ๋อ
อื
ครับโอ้มั่นใจหา
ม
อืม
เจ็ด
อัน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 นี้ซี่เกตนี่เป็นส่วนล่างป่ะพ่อ
เก้าเจ็ด เลขราง
ครับตัวล่าง
เลขรางเดียวเขียนไหม
เดี๋ยวเขาจังเขียนอันว่ากระเสียวที่เอาตาบนกับนั่นซื่อๆอ่าโอเค
มันมีตัวใดผมคิด มันมีเลขอยู่สี่คู่ แต่ว่าซุมนี่กลับนี่เด้อกลับไปก่อน
ค่ะ
เลขว่าลายคู่ให้
บ่บ่
บอก เอฟ ซี เพิ่นกลับทุกตัวรถ
ครับเลขอะไรคู่ครับมีแค่นี้
เนี่ยเลขสี่คู่นั่นน่ะ
สี่คู่ครับ
ข้างล่างสี่คู่
อันนี้ล่าง
ครับงานสี่คู่
วิ่งสี่
ข้างบนเม็ดเดียวตัวรองแปดเจ็ดแปด
ตัวนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวนี้ขั้นตัว
แล้ว
ตัวแท้มันตัวนี้เด้อเรียกบนเด้อป่านนี้ตัวแท้เด้อ ผมใส่
โอ้
ค่ะ
ตัวแท้ครับ
โอ้ตัวแท้
ครับตัวแท้มันตัวนี้
มีตัวแท้ตัวร่อง
ครับตัวนี้เด้อ
เก้า
ครับ
เจ็ด
นี่แหละครับตัวแท้เด้อพี่น้อง
โอ้ตัวแท้โอ้กับตัวนี้แหละครับนี่
ครับ
พอแมนมันเป็นเก้าอันนึงเป็นเจ็ด
หมอแมน ตัวแท้
อ๋อ
อืม
โอ้อันนี้คือตัวแท้
ครับ
อันนี้
ตัวเนี้ยว่าง่ายๆคือตัวเน้น
ครับตัวนี้เน้นตัวนี้
เขียนแท้ไว้พ่อนี่เขียนแท้
เน้นตัวนี้
ว่าเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ของออาจารย์กมลเด้อพี่น้องเด้อ บน บนวิ่งเจ็ด ส่วนจับคู่สามตัวก็คือเก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ด พ่อเพิ่นเน้นให้ก็คือ เจ็ดเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเอา เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นบอกว่าให้ตัดเอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคู่เดียวหางเดียวนี่พี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ ส่วนล่างนี่วิ่งสี่เอาลืมขีด ล่างวิ่งสี่ จับคู่ สี่เจ็ดสี่หกสี่แปดสี่เก้าพี่น้อง ผมมีตัวเด่นมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงก็คือ เจ็ดห้าเจ็ดงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาจากไหนเดี๋ยวแม่ครัวกับสิเพราะว่า
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาจับจองลอตเตอรี่
อาจารย์กมลให้หน่อยเพิ่นว่า
แต่ว่าเลขสี่เจ็ดสี่หกนี่มาแห้งเลยพี่น้องตรงเลขดังล่ะ ตรงเลขดังนะพี่น้อง
พ่อปีนี้รู้จักเทียพ่อ
ปีนี้บ่เป็น
อ่ะแคปหน้าจอครับผม
เอา
ผมลังเทียกับเขาตำบลตำราง
ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
เอา งวด
เอาเฮาคือบ่ได้นาเพิ่นให้เพิ่นจับเลย
จะเข้า
เอา
จะเข้าเปิด ผมเลย
เอา
ท่านเปิดไปที่ว่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มันหมานเนาะ
ที่ ที่ผมทั้งนี้วะ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับผมเลยพี่น้อง เอฟ ซี เขามาหามื้อนี้เฮาดีใจ
ครับให้โชคๆมันหมานใส่ปีใหม่เนาะ
ทุกคนประมาณได้ปีใหม่เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนมันเบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์ตัวนี้ครับ
ครับ
เบิ่งไปและก็ค่อย
เรียกเรียกกองยาย
ได้ไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆว่าเป็นจังได
ตั้งไว้
แต่จันจะไปตีที่ดังพระเจ้าเท่านั้นล่ะ
อืมครับ
ล่างทั้งตัวเดียว
พ่อจะว่าพ่อบ่ติดเด้อพ่อติด